เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหา
จำไว้นะคะ มีผัวต้องให้ได้อย่างนี้ค่ะ ว่านอนสอนง่าย พูดปุ๊บไปปั๊บ ถนัดนักท่าเนี้ย
แก้วไม่สบายเจ้าค่ะ
ยังไม่ได้ถามเลย
แก้วหนาวๆร้อนๆแก้วเหมือนจะเป็นไข้อ่ะ
เป็นไรอ่ะ
สงสัยจะเป็นไข้จ้ะ
กินยาหรือยัง
ยังกินแล้วแต่ไม่ได้มาสองเม็ดจ้ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปแต่งตัวเดี๋ยวฉันจะพาไปหาหมอ
ไม่แก้วไม่ไปหาหมอแก้วกลัวหมอจ้ะเดี๋ยวหมอฉีดยาแก้วกลัว
เอางี้ ฉันมาเหนื่อยๆอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยฉันหิวน้ำจังเลยอ่ะเธอไปเอาน้ำให้ฉันกินไหวไหมเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นความต้องการของคุณนายทำไมว่าแก้วจะไม่สบายแก้วก็ไปตักน้ำให้
ไหวนะ
ไหวจ้ะ
โอเค
รอเดี๋ยวแล้วกันเดี๋ยวแก้วมานะ
โอเค โอเค อีแก้ว นี่มึงท้อง ผัวชื่ออะไร
แกบอกไม่ได้เจ้าค่ะ
บอก เดี๋ยวฉันจะจัดงานแต่งงานให้
มันมีความจำเป็นที่แกบอกไม่ได้จริงๆ
มันจะเป็นขนาดไหนที่บอกไม่ได้ เธอไม่ต้องกลัวหรอกผู้หญิงเกิดมาก็ต้องมีผัว มีผัวมันก็ต้องท้องเป็นของธรรมดา แต่สิ่งที่สำคัญเธอต้องบอกฉันว่าผัวเธอคือใครฉันจะได้จัดงานแต่งงานให้ไม่อายคนอื่นเขา
คุณนายจะบังคับให้แก้วทำอะไรก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างแก้วตามใจได้หมดแต่ถ้าหากไม่บังคับให้แก้วบอกว่าใครเป็นผัวของแก้วเป็นพ่อของเด็กในท้องแก้วบอกไม่ได้แก้วจะขอยืนยันว่าแก้วบอกไม่ได้
มึงจะบอกหรือไม่บอก
ไม่บอก
มึงจะบอกหรือไม่บอก
แก้วไม่บอก
ไม่เป็นไร
แก้วไม่บอก
ไม่บอกก็ไม่เป็นไร กูก็อยากจะรู้นะ ว่าเด็กในท้องหน้ามันจะเหมือนใครกูจะพา
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยแก้วที ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแก้วที ช่วยด้วย
คุณพี่เกลิกไอ้ไก่คุณพี่กูล
อะไรเนี่ย อะไรกันน้องพันเจ๊อะโวยวายน้องพันแต่มีเรื่องอะไรเหรอ
เป็นไรอีแก้ว
มีเรื่องอะไร แก้วกลัว
ฮะ
มึงมาทำไม
แกทำไมไม่มีแรงเลยอะ
แต่งตัวมาประจานกูแท้
ช่วงนี้ยืนไม่อยู่เอ็มร้อยขาด
แกนี่เหมือนจะเคยเนาะ
เดี๋ยวกูช่วยมึงเคยอะไรละแกก็พูดไปเลย
ปากเปิดซีดหมด
จิ๊บหาย
ฉากนี้เขาเศร้าโศกแกเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
คนก็จะไม่รู้แม่งก็จะให้คนรู้เพราะรูปร่างมึงเนี่ย
ประธานอภัยเถอะรู้ว่าฉากนี้โศกนะ คนอื่นโศกหมดกูเสียตัวกูก็ต้องโศกตัวกูเอง
ยืนพันจังหวัด
หายทำเหมือนคนของขาด
คุณพี่
จ๋า
คนใช้ในบ้านคุณพี่มันท้อง
มันท้อง
คุณพี่รู้หรือเปล่าว่าใครเป็นผัวมัน
พี่ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะจริง
แน่ใจ
ๆแน่ใจ
มึงแน่ๆเลยผัวมัน
ใครผัวมันคุณนาย คุณนายพูดมาสิ ใครผัวมัน
มึงไงมึงต้องเป็นผัวอีเขือแก้ว
เสียใจคุณนาย คนยังไงไก่นี่ มีเมียแล้วมีเมียเลย คนอย่างไอ้ไก่ไม่มีเมียซ้ำซ้อนไม่มีเมียสองแน่นอน ไอ้ไก่นี่เป็นคนรักลูกรักเมีย ไม่มีหรอก
แหมไอ้สารรูปอย่างมึงกูอยากจะรู้จังเลยใครเมียมึง
กับคุณนายไงเมีย
เฮ้ย
หรือจะมาเถียง
มึงไปยืนตรงนู้น อย่างมึงไม่ได้เรียกว่าผัวกูหรอก
ทำไม
เขาเรียกประสบการณ์ในชีวิตกู
โอ้โหที่ผายซีดขนาดนี้ยังบอกประสบการณ์
อย่างคุณ อันนี้ไม่ถามดีกว่า คนนี้โกนเป็นคนมีการศึกษา คงไม่ใฝ่ต่ำ ไปเอาอีกเขือแก้วมาทำเมีย คุณคะ เดี๋ยวกันนี้ก็จัดการเองนะคะ คงจะสมสู่ไม่เลือกหน้า พอท้องขึ้นมาก็หาไม่ได้ว่าผัวมึงคนไหน
ไม่จริง
ถามอีกคำเดียวมึงออกมาไกลๆลูกกูเถอะ
ทำไม
กูถามมึงอีกคำหนึ่งมึงจะบอกกูหรือไม่บอก
แก้วไม่บอก
จะบอกหรือไม่บอก
เป็นตายอย่างไรแก้วก็ไม่บอก
ไม่บอกแน่
พี่กอนช่วยเมียที เมียช่วยเมียด้วย คุณพระช่วย นี่แก้วพูดไปแล้วนะเนี่ย
ตะบัว ขวัญเอ้ยขวัญมา
ปวด ใจ หา ใครจะเท่า
โอ้โห
หายยังดียังมีแรงถีบ
เจ็บหายเนี่ยอะไรนักหนาวะไม่รู้ มึงอะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
มึงอะไรของนักหนาเนี่ย
มันไส้มันน่าจะเป็นนางเอกไม่น่าเป็นมัน
มัน กูกำลังจะร้องเพลงมากมึงอะไรเนี่ย
ดีนะเอฟเฟกต์มาเร็วถ้ามาช้าถึงหน้ามึงแล้วล่ะ ของเขาด้วยไม่ใช่ของมึงจะมาโศกอะไรนักหนา
กูกำลังเสียใจกูกำลังฟินเลยนะเนี่ย
มึงจะฟินทำไมเสียใจเรื่องผัว ที่พายกูยืนชมโทษไม่เสียใจ
ช่วยกันนะคะ
โอ๊ย
มึงไม่ใช่ไกลๆกูไป
อีเกลือ
เดี๋ยว
มึงมานี่
หนูกัน ไหนๆเราก็เป็นพี่น้องกันเรื่องแค่นี้ เราคุยกันก็ได้เนาะ
เรื่องอื่นนะคุยได้แต่เรื่องเนี้ยกูไม่คุย นี่มึงย้อมแมวขายกูใช่ไหม
เปล่าพี่
การมั่นหมายครั้งนี้มั่นด้วยอะไร สมบัติเงินทอง หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดพลิ้วฝ่ายนั้นต้องถูกฟ้องร้องล้มละลาย มึงฟังกู ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านมึง ที่เป็นชื่อมึงกูยึด ล้าวเป็ดล้าวไก่มึงอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้มึงใส่หัวไป
พี่ค่ะพี่สุขีคลอ
เดี๋ยว
แกขอโทษ แกไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมพี่ ทำไมผมไม่เห็นเข้าใจทำไมผมไม่รู้เรื่อง
ที่กันลูกแก้วพูดมาเมื่อกี้มันเป็นความจริงทุกอย่าง ในเมื่อพี่โตแล้วอะ พี่ทำผิดพี่ก็ยอมรับพี่ยอมรับ
มึงจะไปหรือยังมึงจะไปดีๆหรือมึงจะไปด้วยน้ำตา
พี่
ไปแล้ว
อย่าให้กูใจร้าย
ดูแลลูกกับเมียดีๆก็แล้วกันนะ
ทำไมต้องเป็นแบบนี้
ไม่ต้องห่วงพี่พี่ดูแลตัวเองได้
คุณก็เหมือนกัน คุณอย่าคิดนะ ว่าความหล่อของคุณ มันจะเอาชนะใจฉันได้ คนอย่างฉันกันนิกาเป็นหนึ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นสองรองใคร ฉันจะให้คุณเลือก ระหว่างอีเครือแก้ว อีผู้หญิงกระจอกกระจอก อีผู้หญิงบ้านนอกอีผู้หญิงเหนือใจง่าย กับฉันกันนิกาซึ่งมีทุกอย่าง ถ้าคุณเลือกอีเครือแก้ว คุณไปได้แต่ตัว
กระท่อมหลังนั้นจำได้ไหมมันเป็นหลังรักระหว่างเราสองคน เราให้คำมั่นสัญญาซึ่งกันและกันจะไม่มีอะไรพลาดพรากจากกันได้นอกจากความตาย กลับเชียงใหม่ เมือง
คุณ
ผมจะบอกกับคุณให้รู้นะคุณกนิกา ชุดที่ผมใส่อยู่ในนี้ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองกองมรดกในนี้ นี่มันเป็นชุดราชทานที่พระองค์ท่านธินกรมอบให้ บังเอิญเงินเดือนผมออกมาผมเอาไปซื้อกางเกงในนุ่ง หรือคุณจะเอากางเกงในผมให้ดูต่างหากไหม
เปล่าค่ะ กันกำลังจะบอกว่าเขามีเรื่องกันจะ จะตายให้เปลี่ยนชุด3ชุดเลยนะมึงอ่ะ
ไอ้ผายเล่นกัญชาเหลือเกินนะ เนี่ยถ้ามึงลองกันอีกพักกูถึง5เลยนะ
คุณคะ
อะไร
คุณอย่าไปไหนเลยคุณไปไม่ไปเปล่าเอานั่นไปด้วยอ่ะ
อะไร
หัวใจ กนิกายอมให้คุณมีเมีย2คนแต่กนิกาต้องเป็นเมียหลวง
น้อยกับหลวงไม่มีใครก็แต่งตั้ง
นั่นนะสิ
พวกคุณเธอทั้งหลายมาแต่งตั้งตำแหน่งกันเอง
เขาเป็นเมียใหญ่เมียเบิ้ม
จริงเหรอ
เก่ง
เมียน้อย ก็จะให้นุ่งม่วง เอาว่าส่วนเมียหลวงละจะให้นุ่งไม้ เมียน้อยละจะให้นุ่งม่วง ส่วนเมียหลวงจะให้นุ่งผ้าไหม
โอ้โหที่ผายบทบาท
ส่วนตัวผัว ทำตัวสบายผ้าขาวมาลอยชายพื้นเดียว ก็พอ
ไปโชคดี
ติดตามชมกันต่อไปครับป้าจ๋ายายจ๋าเหตุการณ์อยู่ในจากในท้องเรื่อง หญิงที่ชื่อว่าเครือแก้วจะอยู่อย่างสงบสุขหรือไม่ในบ้านหลังนี้
มึงจำไว้นะ คนอย่างกนิกาไม่มีความสุขพวกมึงก็อย่าหวังว่าจะมีความสุข